นาเราทำงานตรา
ไหนป่าวะ ไหนมากไหมเนี่ย โอ้นอน
ไปนะครับไปดูอาการ
สงสัยจะหัวใจวายค่ะ
ฮะ
เยาวทูต ผมไม่ไปผมไม่อยากจะตาย
ลุงลุงจ๊ะ
ผมยังไม่ตายใช่ปะคุณหมอ
ยังจ้ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ฟื้นแล้ว
ไปชั่วขณะนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกษตร
ลุงมีอาการหัวใจวายค่ะ
อ้าว เมื่อกี้หัวใจวายแต่ตอนนี้ หมอป่านช่วยชีวิตเอาไว้แล้ว
เล่นเอาผู้ชมนี่อึ้งไปทั้งสนามนะครับคุณเรียกว่าสะกดผู้ชมกันเลยทีเดียวครับช็อกลงไปแน่นิ่งอย่างนี้ทำให้หัวใจเกือบวายเหมือนกันทั้งผู้เล่นและก็ผู้ชมก็อย่างดีครับแก้ไขได้
เฮ้ย นึกว่าจะเสียพี่โรจน์ไปซะแล้ว
ดีนะที่หมอป่าเนี่ยทำให้พี่โรจน์ก็ฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย โล่ง
นี่ไอเดช แกต้องเลิกยุ่งกับหมอปาน
อ้าวไอ้เข้มนี่ตามกติกาเนี่ยถ้าฉันแพ้ ฉันจะเลิกจีบหมอป่าน แต่นี่ผลมันออกมาเสมอกันน่ะ ฉันก็จีบต่อได้ดิวะ
แกมีผู้หญิงสวยๆรวยๆมาชอบแกตั้งเยอะแกก็ไปเอาพวกนั้นดิ คนเนี้ย ฉันขอนะเว้ยเพื่อน
โอ้ย ที่อย่างเงี้ยนับเป็นเพื่อน
มีเสียงฟู่ๆเบาๆนะคะหัวใจอาจจะรั่วยังไงเดี๋ยวเอ็กซเรย์หัวใจสักหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับหมอที่ช่วยชีวิตผม
เป็นหน้าที่หมออยู่แล้วค่ะ
นี่ดีนะเนี่ยที่ได้หมอป่านมาช่วยไม่งั้นพี่โรจน์จะไปทัวร์สวรรค์แล้วเนี่ย
สวรรค์นะพี่ไม่กลัว
อ้าวแล้วพี่กลัวอะไรอ่ะ
ไอ้กลัวยมทูตถีบลงทั้งโลก
ยังจะตลกอีกนะเนี่ย นี่เดี๋ยวนัดหน้าผมให้เล่นกองหน้าเลยนะนะฮะนี่วันนี้คนเชียร์เราเยอะมากรู้เปล่าว่าที่เขาเชียร์เชียร์เขาเขาเชียร์ข้างไหน
ข้างไหน
เชียร์ข้างสนามไง
เอาไปคนละขวดนะ ผสมน้ำหนึ่งต่อสองร้อยนะ พอดีวันนี้หมอปาลวีมาตรวจสุขภาพกันสักหน่อยใช้สารเคมีต่อเนื่องกันมานานไม่รู้สุขภาพเป็นไงกันบ้าง เออพี่ ได้ข่าวหมอปารวีปั๊มหัวใจพี่โรจน์ในวันแข่งบอลปะ
อ๋อไอ้น้อยเล่าให้ฟังแล้วจ้ะ
ฉันไม่ได้ดูถูกหมอคนอื่นนะแต่วันนั้นถ้าไม่ได้หมอปารวีเนี่ยงานแข่งฟุตบอลวันนั้นจะต้องกลายเป็นโศกนาฏกรรมแน่ๆ
เออ งั้นหมอช่วยตรวจฉันหน่อยนะจ๊ะ
ได้สิจ๊ะ ยานี้เอาไว้ทานหลังอาหารสามเวลานะจ๊ะ อย่าลืมนะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะขอดูมือหน่อยนะคะ อืม หายใจเข้าลึกๆนะคะ อีกทีนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวขอดูเล็บหน่อยนะคะ
เอ๊ะพี่แดง
อ้าวพ่อเข้ม น้ำยาชีวภาพที่ให้ไว้ยังไม่หมดเลยจ้ะ
เปล่าซะหน่อยฉันไม่ได้มาแจกน้ำยาแต่ฉันมาแจกนี่ มานี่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  <laughs> นี่ ผมขอเชิญทุกคนนะวันพรุ่งนี้ไปร่วมแห่ขบวนขันหมากเริ่มต้นที่หน้าบ้านฉันแปดโมงแห่ไปบ้านป้าตับเต่าที่ที่เจ้าสาวของฉัน รออยู่ <laughs> ไป
พ่อเข้ม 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 พ่อเข้มปล่อยสิจ๊ะ
<laughs> อุ๊ย <laughs> ขอโทษจ้ะ
ไอ้ไอ้น้ำยาสูตรเนี้ยพ่อเข้มเนี่ยคิดเองหรือจ๊ะ
ใช่จ้ะ
คุณเข้มไม่สบายหรือเปล่าคะ เรากลับกันเลยก็ได้นะคะ
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ ผมชอบฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยประจำอะครับ แม่ไม่รู้เมื่อกี้ฟุ้งไปถึงไหน เป็นจริงก็ดีสิ
เหนื่อยไหมคะขับรถมาทั้งวัน
หมอต่างหากล่ะครับที่เหนื่อย ตรวจชาวบ้านทั้งวันเลย ดีใจด้วยนะครับที่ชาวบ้านให้การยอมรับหมอเหมือนเดิมแล้ว
หมอนึกไม่ถึงเลยนะคะว่าเหตุการณ์ที่หมอได้ช่วยชีวิตคนที่สนามฟุตบอล จะเป็นหนทางกอบกู้อาชีพของหมอ แต่คุณเข้มนึกออก เพราะคุณเข้มใส่ใจ แล้วก็ห่วงใยปัญหาของหมอ คุณเข้มเป็นเหมือนเทวดา ที่คอยปกป้องคุ้มครองหมอค่ะ
หมอป่านก็เป็น นางฟ้าของผมเหมือนกันครับ
เออ งั้น เอาไว้หมอเลี้ยงข้าวเป็นการขอบคุณแล้วกันนะคะ
สัญญาแล้วนะครับห้ามเบี้ยว
ค่ะ
หมอครับ ในบัตรประชาชนของหมอเนี่ย คำนำหน้า คือนางสาวหรือว่านางฟ้าครับ
น่าจะเป็นนางฟ้ามั้งคะ
ดีใจด้วยนะครับที่ชาวบ้านให้การยอมรับหมอเหมือนเดิมแล้ว
ลุงทองดีป้าชวีพอง น้องป่านส่งตาหวานให้ฉันด้วยอะแอบชอบฉันแล้วแน่ๆเลยอะ
เธอไม่เคยรู้เลยสักนิดว่าเธอน่ะถูกคิดถึง เธอไม่เคยซึ้งว่าใครคนหนึ่งหายไป คนที่ไม่เคยลืมเธอ จะลืมได้ยังไง
น้องป่านน้องป่านจ๊ะน้องป่านจ๋า อืม อืม
โอ้ย เมาได้ทุกวัน ถ้าพ่อยังอยู่พ่อด่าพี่แน่เลยเนี่ย
พ่อตายแล้วเว้ย นางหมอน่ะฆ่าพ่อเราตาย
เมื่อไหร่พี่จะยอมรับสักทีอะฮะ พ่อเราหัวใจวายตายหมอป่านเขาไม่เกี่ยว
เอ็งเอ็งนี่มันเนรคุณเข้าข้างฆาตกรฆ่าพ่อนะเว้ย ชาวบ้านยังเชื่อเลยว่า นางหมอนั่นน่ะฆ่าพ่อเราตาย
โอ้ย เขาไม่เชื่อแล้วหรอพี่ เขายอมให้หมอป่านรักษากันหมดแล้ว
เอ็งรู้ได้ไงวะ
ก็คนที่เขามาซื้อของที่ร้านเขาเล่าให้ฉันฟัง เขาบอกว่าหมอป่านน่ะออกตรวจร่างกายชาวบ้าน เห็นว่าออกตรวจทั่วตำบลเลยนะพี่
ไอ้พวกควายเลยไม่มีสมอง ลืมที่นางนั่นทั้งหมดแล้ว แต่กูไม่ลืมเว้ย นางหมอปาลวี ฆ่าพ่อกู
งั้นหมอป่านกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลได้เลย
จริงเหรอคะ เริ่มวันนี้เลยได้ไหมคะ
ให้คืนจากฝันพอตะวันลืมตา ชาวบ้าน